นะอันนี้เห็นมี โยมส่งคำถามเข้ามา นั่งสมาธิลำตัวโยก นะเรียกว่าเห็นเกิดดับหรือเปล่า เกิดดับขี้หมาอะไรแบบนั้น ไอ้ตัวโยกตัวหมุนอะไรพวกนี้เป็นเรื่องของ สมาธิทั้งนั้นแหละนะจิตเริ่มเป็นสมาธิขึ้นมา มีอาการตัวโยกตัวหมุนตัวโคลงอะไรไปตามเรื่องนะ เป็นเรื่องของ อุเพงคาปีตินะ อาการเป็นอย่างนั้นเป็นอาการปีติอย่างหนึ่ง ปีติแบบโลดโผน นะ ใครเจอภาวะพวกนี้ ก็อย่ามัวไปเล่นกับมันโยกก็รู้ว่าโยก นะไม่ให้ความสำคัญกับมันเลย นะกลับมาอยู่กับลมหายใจ อย่าปล่อยนะถ้าปล่อยแล้วติดเป็นนิสัยเสียหายเลยนะ แก้ยากนะพวกนี้นะ ตัวโยกตัวหมุนอะไรพวกนี้ นะ ควรจะไปเพิ่มการเจริญสติในชีวิตประจำวันให้มากๆนะ นะการตัวโยกตัวหมุนอะไรพวกนี้ก็จะถูก ก็จะดับไปเร็วถูกรับรู้ได้เร็วไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้จิตเพลิดเพลินกับอารมณ์พวกนี้นะ แล้วมันก็ดับไปแค่นั้นเอง นะอย่ามัวไปเล่นอยู่อันนี้ของเล่นทั้งนั้น นะ ส่วนในความเกิดดับเนี่ยนะ ที่เรียกว่าอุทยัพพยญาณ ปัญญาเข้าเห็นความเกิดดับของรูปของนามเนี่ยคนละเรื่องกัน นะจิตเข้าไปรู้เห็นความเกิดดับ อย่างรวดเร็วถี่ยิบเลยนะ ถี่ยิบประดุจสายฝนนะประมาณนั้น นะ มันเกิดดับเร็วอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย มันเข้าไปเห็น ไม่ใช่มานั่งคิดเอาว่า อันนี้เห็นความเกิดดับไหมไม่ต้องคิดนะถ้ามันเห็นจริงมันรู้ทันทีนะ นะไม่ใช่มันนึกเอา หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกแปลว่ามันเกิดดับใช่ไหมอะไรนะ ก้าวเท้าขวาแล้วก็ นะแปลว่าเท้าซ้ายก็ดับไปเพราะก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาก็ดับไปใช่ไหมนี่เป็นเรื่องของคิดคิดเองเออเองนั่นนะ นะแต่เห็นความเกิดดับจริงไม่ต้องมานั่งคิดหรอกมันเห็น ต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนั้นแหละนะ นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปเห็นอยู่ตลอดเวลาในเกิดดับเนี่ยนะ นะเห็นชั่วขณะหนึ่ง นะแต่ชั่วขณะเดียวนั่นก็คุ้มค่าแล้วนะ มันรู้แล้วว่าโอ้เนี่ยกายใจนี่ไม่ใช่ของใครนะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้นะมันจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมานะ มันก็ทำหน้าที่เป็นผู้รู้ผู้ดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ นะสำหรับโยมที่เข้าคอร์ส ออนไลน์อยู่โยมที่ปฏิบัติอะไรอยู่ก็ตามนะให้ไปสังเกตดูนะ นะใครภาวนาที่บ้านได้เนี่ยมันมีโยมถามเนี่ยภาวนาอยู่บ้านกับภาวนาอยู่วัดอันไหนดีกว่ากันนี่นะ ถ้าอยู่ที่บ้านภาวนาได้เก่งกว่าอยู่ที่วัดเยอะหลายเท่านะ อยู่ที่วัดไม่มีอารมณ์อะไรมากระทบเราวันๆ นะ ราคะก็ไม่ค่อยจะมีโทสะก็ไม่ค่อยจะมีอะไรอย่างนี้นะ นะ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานนี่อารมณ์ของจริงนะกระทบเยอะแยะไปหมด นะ ถ้าเรามีสติรู้ทันได้มันก็จะช่วยให้ การภาวนาของเราก้าวหน้าได้ได้เร็ว นะ อยู่ที่ว่า เรามีความรู้สึกตัว ได้ต่อเนื่องเนืองๆดีไหมแค่นั้นเอง นะลองไปสังเกตดูตัวเองนะ แล้วก็ให้สังเกตดูว่าถ้าจิตมันคิดเอง นะจิตมันก็คิดเองนั่นแหละนะส่วนมากนะแต่ว่ามันคิดเลยเปื่อย แต่จิตพิจารณาอารมณ์พิจารณาธรรมเอง นะเวลามี สภาวะอะไรเกิดขึ้นแล้วจิตเข้าไปรู้ไปดูแล้วก็ นะพิจารณาของเขาพิจารณาเขาจะคิดอะไรก็ช่างนะเป็นเรื่องเรื่องของธรรมวิจัย พอรู้ปุ๊บดับปุ๊บนะ พอเอ๊ะแล้วก็อ๋อเงี้ยนะเอ๊ะอะไรเนี่ยแล้วก็อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแล้ววางเลยนะ อันนั้นแปลว่า มันเป็นตัวธรรมวิจยะ พจสัมโพชฌงค์นะ ไม่ใช่ไปนั่งคิดเอา มันไม่เที่ยงนะมันเป็นทุกข์นะเนี่ยคิดให้ตายมันก็ไม่มันก็ไม่ยอมรับหรอกนะ มันก็จะเห็นเห็นว่าเที่ยงเป็นสุขอยู่อย่างนั้นแหละ นะนี่ลองไปสังเกตดูตัวเองนะ ในการปฏิบัติเนี่ย นะอาศัย การรู้ย้ำๆซ้ำๆให้มันต่อเนื่องเนืองๆนะเป็นการป้อนข้อมูลที่แท้จริงให้จิตได้เห็น นะเช่นเห็นว่าความปวดนั้นเกิดเองแล้วก็ดับไปเอง นะ ความฟุ้งเกิดเองแล้วก็ดับไปเองความคิดเกิดเองแล้วก็ดับไปเองนะ พอมาเห็นของจริงเงี้ยอยู่บ่อยๆบ่อยเข้าเนี่ยจิตจะค่อยๆยอมรับเองเออมันไม่มีตัวตนอยู่ตรงไหน นะความเห็นผิดก็จะถูกล้างไปเป็นอันดับแรกนะ ความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนเนี่ยนะ อ่ามันไม่ใช่ตัวตนนี่ทำอะไรกับมันไม่ได้สักอย่างมันเกิดเองดับเองทุกอย่างเนี่ยนะ ถ้าเขาเข้าเห็นอาการนี้ได้ก็ไม่วุ่นวาย นะค่อยๆยอมรับขึ้นมาเรื่อยๆจิตก็ค่อยๆ ความทุกข์ค่อยๆเบาบางลงไปความทุกข์ที่เกิดจากความยึดถือนะ นะความทุกข์เกิดจากตัณหาเนี่ยนะฮะตัณหาอุปาทานเนี่ยจะค่อยๆเบาบางลงไป นะแต่ถ้าเกิดว่า นะ ไปคิดเอาเงี้ยความทุกข์จะไม่ลดเลยนะ ไปสังเกตดู นะทีนี้ถ้ามันเห็นเองแปลว่าปัญญาเขาเกิดเอง นะเปิดเองเขาก็วางเองนะเบาบางลงไปเรื่อยๆเอง นะแต่ถ้าเกิดไปนั่งคิดเอาเนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะก็ได้แต่คิดแค่นั้นแหละ นะเพราะฉะนั้นการภาวนาไม่ใช่เรื่องของการมันนั่ง ตริตึกนึกคิดไม่ใช่เรื่องของปรัชญาอะไรที่ต้องมานั่ง คิดหาคำพูดสวยหรูอะไรนะ นะแปลว่าการ แปลว่าการมีประสบการณ์ตรง ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราในขณะนั้น นะ นี่พอมันเห็นความจริงของชีวิตบ่อยๆนะ อารมณ์ที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบแล้วก็ดับไปนะ นะ เห็น อาการของความชอบความชังเกิดขึ้นเมื่ออารมณ์ทั้งหลายมากระทบนะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะ นะนี่พอเห็นอาการเกิดอาการดับไปอย่างนี้อยู่บ่อยๆ กระทบแล้วก็คลายไปใหม่ๆอาจจะรู้สึกว่ามันดับช้านะ เห็นมันเกิดขึ้นอยู่ นะแต่กว่ามันจะดับนานเหลือเกินนะนี่แปลว่าไปคิดเอา คิดเอาว่าเห็นความเกิดดับนะ นะแต่ถ้าเกิดว่าความเกิดดับของจริงเนี่ยไม่ต้องคิดนะมันถี่ยิบอยู่ต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนั้นแหละ นะอันนี้มันต่างกันอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็อย่ามัวแต่ไปคิดนะเอาแค่ว่าตอนนี้รู้สึกตัวอยู่ไหมแค่นั้นแหละลองสังเกตดูตัวเอง นะจะทำอะไรอยู่รู้สึกตัวอยู่ไหมเช็คตัวเองนะ ใหม่ๆก็อาจจะบังคับให้มันต้องรู้นะมีเจตนาที่จะให้มันรู้ นะว่ากำลังรู้สึกหรือไม่รู้สึกเนี่ยนะ แต่ต่อไปพอฝึกบ่อยๆเข้า นะรู้เองดับเองรู้เดี๋ยวนั้นแล้วก็ดับไปเดี๋ยวนั้นนั่นแหละนะจิตก็ไปรู้อารมณ์ก็ดับไปต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนั้น อารมณ์ที่ถูกรู้ ก็ดับไปต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนั้นอย่างเงี้ยนะ ที่ยิบอยู่งั้น นะเพราะฉะนั้น ก็ อาจจะช้าหน่อยบางคนอาจจะเกิดเร็วบางคนอาจจะเกิดช้า ก็อย่าใจร้อนนะค่อยๆไป ในหมายนี้มันสงสัยสารพัดเวลาเราปฏิบัตินะ วันนึงสงสัยเป็นพันๆเรื่อง มันถูกไหมมันผิดไหมอย่างนั้นแหละ นะสอบสวนทวนถามของมันเองโดยอัตโนมัติของมันอยู่ นะแต่พอเรา นะภาวนาต่อเนื่องไปนะอะไรที่เคยสงสัยจะค่อยคลายไป พอเจอของใหม่สงสัยใหม่อีกเรื่อยไปอยู่งั้นนะ แล้วก็จะค่อยคลายไปคลายไปเรื่อยๆนะทีนี้พอ ถึงจุดหนึ่งก็เลิกสงสัยไปเองนะ นะเพราะอะไรเพราะว่ามันได้คำตอบด้วยตัวเอง มันไม่ต้องไปหาคำตอบจากใครมันอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกหรอกแต่ว่า ไอ้สิ่งที่ปรากฏต่อที่ใจของเราเดี๋ยวนี้ต่อหน้าต่อตานี่แหละมันคือคำตอบ มันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ สภาวะนี้คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเรียกชื่อไม่ถูก เห็นแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอะไรพวกนี้นะ นะทีนี้พอเห็นบ่อยๆเข้าก็เลิก สงสัยร่ำไรไปเอง ใหม่ๆก็ร่ำไรเป็นธรรมดาแล้วแต่นิสัยของคนนะแต่เป็นคนเจ้า เป็นคนที่ตัณหาจริตอย่างเงี้ยก็จะร่ำไรกับอารมณ์ได้ง่าย นะ ร่ำไรกับอารมณ์อารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็วุ่นวายของมันอยู่อย่างนั้นแหละสงสัยร่ำไรอย่างนั้น นะ อันนี้ก็ต้องไปดู เรามีนิสัยยังไง นะตอนนี้รีบตัดนะเวลาสงสัยเกิดขึ้นอย่ามัวไปหาคำตอบ ก้าวข้ามความสงสัย สงสัยรู้ว่าสงสัยจิตสงสัยเป็นยังไง นะ จิตที่มีปัญญาเป็นยังไงบางทีมันดูเหมือนคล้ายๆกันนะคนมีปัญญาเนี่ยมันก็สงสัยนะ นะ แล้วไอ้ตัววิจิกิจฉาตรงๆเนี่ยมันก็สงสัยไปอีกแบบหนึ่งนะ นะปัญญาก็สอบสวนทวนถามอันนี้มันถูกไหมอันนี้มันผิดไหมมันก็ทวนของมันเองอยู่อย่างนั้นแหละ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องยากที่อธิบายเหมือนกันบางทีนะแต่ขอให้เข้าไปสังเกตดูสภาวะ ของแต่ละอย่างของจิตเจตสิกแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นปรุงแต่งจิตอยู่ในขณะนั้นนะ ให้ไปดูให้มาสังเกตใหม่ๆพระเจ้าก็จะตรัส นะว่าจิตมีโทสะรู้ว่าจิตมีโทสะจิตมีราคะรู้ว่าจิตมีราคะจิตมีความ ฟุ้งซ่านหดหู่ สงสัยอะไรพวกนี้ก็รู้อย่างที่มันกำลังเป็นอยู่ นะ นะรู้อาการของจิตปฏิบัติไปนานๆเข้าเห็นราคะโทสะอะไรพวกนั้นมันเกิดต่างหากจากจิต นะไม่ใช่ ดูจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่อาการของจิตมันเป็น เป็นตัวสภาวธรรมล้วนๆที่กำลังปรากฏเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ จิตก็เป็นผู้ผู้รู้ผู้ดูอยู่ในแปลว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็แปลว่ามันแยกกายแยกใจออกจากกันแล้วแค่นั้นเองนะมันจะเห็นถึงความต่าง ความต่างของจิตตานุปัสสนาความต่างของธรรมานุปัสสนา ที่กำลังปรากฏให้เห็น นะจะค่อยเข้าใจขึ้นมาอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะมันจะค่อยอ๋อไปเรื่อยๆ ในเวลาเราปฏิบัตินะ นะ ในช่วงแรกๆที่เราปฏิบัติเนี่ยก็บางทีก็จะรู้เรื่อง เดือนหนึ่งก็แล้วสองเดือนก็แล้วสามเดือนก็แล้วนะ ก่อนจะผ่านไปได้เนี่ยนะ นะนี่พอมันผ่านไปได้แล้ว นะ พอสภาวะ ของตัวสติเข้าไปรู้อัตโนมัติของมันอยู่เนี่ยนะ นะสติรู้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องตั้งใจต้องรู้อย่างเงี้ยตอนนี้มันจะเริ่มเร็วแล้วทีนี้ ในเนิ่นช้าแล้ว มันทำงานมันถี่ยิบนะไม่ต้องตั้งใจจะรู้มันก็รู้ นะไม่อยากจะรู้มันก็รู้มันเองอย่างนี้นะ นี่สภาวะเดินหน้าเร็วแล้ว นะใหม่ๆก็มีเราพยายามรู้ นะเราพยายามไปแยกตัวผู้รู้ว่าสิ่งที่ถูกรู้อะไรให้วุ่นวายอยู่นะ นะแต่พอภาวนาไปนานๆเข้านะมันรู้ของมันเองละ มันเห็นเองมันแยกเอง ไม่มีใครรู้แล้วมีแต่จิตรู้นะ นะ วันนี้พอมีแต่จิตรู้หรือเห็นธรรมชาติที่มันผู้รู้ที่มันทำงานอยู่อย่างนี้นะก็ไม่วุ่นวายแล้ว นะอ้าวเรื่องธรรมดาของมันอย่างนี้นี่เองนะ นะไม่ได้ตั้งใจจะรู้มันก็รู้มันเองนะ นะ พอเผลอหน่อยมันก็แวบเข้ามารู้มันเองเนี่ย นะถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่ามันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ในการเจริญภาวนาของเราแค่นั้นแหละ นะ ให้ไปสังเกตดูเงี้ยนะโดยเพิ่งท้อแท้นะใหม่ๆก็อาศัยความอดทนมากๆหน่อย นะ อดทนหน่อยแค่นั้นแหละนะมีความเพียรมีความอดทน อดทนที่จะดูที่จะรู้ไปนะมันมันไม่ได้น่าน่าสนุกสักเท่าไหร่หรอกเวลาเห็นของจริงเนี่ยนะ เห็นแต่ทุกข์ทั้งนั้นนะ กายก็เป็นทุกข์จิตก็เป็นทุกข์ของมันอยู่อย่างนั้นเห็นแต่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง นะเห็น หนักๆส่วนมากก็หนักไปทางอกุศลอย่างเงี้ยนะ เห็นแต่ความไม่ดีไม่งามอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะภาวนาใหม่เป็นอย่างนั้น นะแต่พอภาวนาไปสักระยะหนึ่งนะจะเริ่มเห็น อาการที่จิตเป็นกลางนะใหม่ๆมันจะเข้าไปยุ่นวุ่นวายอกุศลเหล่านั้นนะ เห็นอกุศลเกิดขึ้นก็ไม่สบายใจแล้วไม่ชอบใจ พยายามจะเข้าไปจัดการยุ่งวุ่นวายกับมันจนกระทั่งมันเกิดการเรียนรู้ขึ้นมาเองว่ามันจัดการอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้มันเป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้น นะทีนี้มันเลิกยุ่งแล้วจะอกุศลหรือกุศลก็ไม่มีความหมายอะไรนะมีค่าเท่ากัน เป็นอารมณ์อย่างหนึ่งที่ให้จิตรู้แค่นั้นเอง นะถ้าเป็นอย่างนี้มาได้ ก็ง่ายขึ้นนะการภาวนานะทีนี้ใจจะเป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้นมากขึ้น อะไรเกิดขึ้นก็ดูเฉยๆอาจจะเผลอไปยุ่งกับมันอยู่แวบหนึ่ง นะสติจะรู้ทันเร็วขึ้นแล้วก็ถอยออกมาเร็วขึ้นนะปล่อยให้เขาทำงาน อัตโนมัติเข้าไปไม่เข้าไปยุ่งจุดจ้านอะไรกับสภาวะทั้งหลาย นะเพราะในใหม่ก็ สองสามคำจำเอาไว้นะ หนึ่งอย่าร่ำไรกับอารมณ์นี่นะ อย่าร่ำไรกับอารมณ์ นะ จะรู้สึกว่าเอ๊ะ สภาวะนี้อารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยครึ่งค่อนวันแล้วหนึ่งวันสองสามวันแล้วก็ไม่ดับไปสักที นะหรือดับไปแล้วก็โผล่มาใหม่ร่ำไรอย่างนั้นแปลว่าจิตเนี่ยมันเข้าไปข้องเกี่ยววุ่นวายเอง นะมีตัณหาเข้าไปพยายามเข้าไปจุนจ้านยึดถืออะไรก็ไม่รู้อยู่ มันถึงไม่จบไม่สิ้นไม่ดับไม่เปลี่ยนสักทีอย่างเงี้ยนะ นะนี่แปลว่ามันร่ำไรกับอารมณ์เนี่ยไปสังเกตดู นะ อย่างที่สองคือหัดชั่งหัวมันซะมั่งเวลาเจอสภาวะอะไร นะชั่งหัวมันนะ ไม่เอาดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอา ชอบก็ไม่เอาชังก็ไม่เอานะฝึกไว้นะ ทั้งทางกายทางใจนะทางใจยากหน่อย นะ เพราะจิตเป็นตัวผู้รู้ นะ เจอสิ่งอะไรก็มาปรุงแต่งจิตอยู่นั่นแหละ นะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่วอย่างนั้นในตัวผู้รู้เองก็ตามรู้อารมณ์นั้นที่มันกำลังเกิดขึ้นนะ นะ มันไม่ได้รู้เป๊ะไปพร้อมๆกันเดี๋ยวนั้นนะเพราะก็ต้อง ให้ทำความเข้าใจอย่างนี้อ๋อมันเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้นช่างหัวมันช่างหัวมันเนี่ยบอกตัวเองเอาไม่เอาอะไรกับมึงแล้วโว้ยอย่างนี้นะ ต้องบอกตัวเองงั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างหัวมัน นะ มันพอเราทำบ่อยๆบ่อยเข้าทีนี้ มันจะรู้สึกได้เองว่าใจ นะมันไม่ค่อยจะเข้าไปจุ้นจ้านวุ่นวายกะเกณฑ์ นะ ไม่ยุ่งอารมณ์นั้นนะปล่อยให้มันทำงานไปแค่นั้นแหละ นะทีนี้เวลาจะสุขหรือจะทุกข์อะไรขึ้นมาเนี่ย นะเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะค่อย เห็นเองว่าเป็นเรื่องธรรมดามันเกิดมาเพราะมีเหตุปัจจัย ดับไปเพราะหมดเหตุปัจจัยนะเป็นธรรมดาอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาของมันอย่างนี้ นะ นะทีนี้ปัญญาก็จะเข้าไปเห็นเข้าไปรู้เข้าไปทำงาน ไปวิจารณ์วิจัยอะไรของเขาเอง นะอันไหนที่เขารู้แล้วเขาก็วางเร็ว อันไหนที่ยังไม่รู้ก็ นะ วิจัยอยู่อย่างนั้นแหละนะ ปัญญาก็เป็นอย่างนั้นนะ อันไหนรู้แล้วมันก็ยังมีมาโผล่กลับมาอีกนะสภาวะที่เคยเกิดนะ นะ มันก็จะรู้เร็วแล้วก็วางเร็วแต่อันไหนที่ ยังไม่เคยเกิดก็จะพิจารณานาน นะนวลเนียงมันอะไรของมันเองโดยธรรมชาตินะ นะเอ๊ะอะไรเอ๊ะอะไรของมันอยู่อย่างนั้นแหละนะ เข้าไปค้นคว้าอยู่อย่างนั้นนะพอถึงจุดหนึ่งก็วางลงไป นะแปลว่ามันรู้แล้วนะ นะอันไหนรู้แล้วก็วางเร็วนะ นะ รวมถึงปัญญาในระดับสูงด้วยนะนะ นี่เดี๋ยวเขาเรียกกันว่าปัจเจเวกขณญาณนะ กิเลสตัวไหนละได้แล้วกิเลสตัวไหนที่ยังเหลือเนี่ยเขาพิจารณาเขาเอง นะทีนี้เขาก็ทำงานต่ออันไหนละได้แล้วก็เลิกยุ่ง อันไหนยังไม่ได้ละก็ลุยต่อนะเป็นธรรมชาติของเขาอยู่อย่างนั้น นะทีนี้พอเรามาสังเกตอย่างนี้บ่อยๆก็จะเห็นว่าอ๋อเขาทำงานอัตโนมัติเขาอยู่ นะเอาละเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเย็นกัน